ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ sawang songmue นานาสาระณประเทศเดนมาร์กอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูความก้าวหน้าของสะพาน Storstrøm Bridge กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือสะพาน Storstrøm Bridge นะครับที่เราติดตั้งตัว segment ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วเราก็ติดตั้งเคเบิลครบแล้วนะครับทั้งหมดเก้าคู่นะครับแล้วก็ได้ทำการ stressing ลวดสลิงนะครับ ให้ถึงสิบตันนะครับต่อเส้น หลังจากนั้นตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนนี้แล้วครับ ขั้นตอนที่เราจะติดตั้งตัว span ตัดไปนะครับ วันนี้ได้มีการนำ span มาเทียบท่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปซูมดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ครับสวัสดีครับข้างหน้าของเราก็คือตัว pylon leg แล้วก็ main span นะครับ main bridge ที่เรานั้นได้ติดตั้ง girder ทั้งสองฝั่งแล้วติดตั้ง cable stay ด้านละเก้าเส้น แล้วตอนนี้เราก็ดึง stay cable ให้ตึง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ โดยที่ผมจะอธิบายเล็กน้อยก็คือว่า stay cable ที่อยู่ใกล้เสาเนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด หกสิบเส้นนะครับเส้นที่สอง ห้าสิบเก้าที่สาม ห้าสิบแปดเส้นที่สี่ ห้าสิบแปด นะครับเส้นที่ห้า หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสามนะครับทั้งหมดเก้าคู่นะครับ เพราะเราใช้วิธีการที่จะใช้ temporary column ขึ้นมาช่วยนะครับ นะครับหลังจากนั้นเราจะเริ่มเริ่ม ติดตั้ง span นะครับที่เป็นรอยต่อนะครับทั้งสองฝั่งนะครับวันนี้เรามีโอกาสเห็น ตัว span นะครับเลื่อนเข้ามานะครับใน barge barge มีความกว้างสามสิบคูณหกสิบเมตรนะครับ ส่วน girder เรามีความกว้างยี่สิบสี่คูณหกสิบห้าเมตรนะครับ เรือวาขับน้ำอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ตันนะครับน้ำหนัก ที่จะยกขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราเห็นนะว่า span นี้เลื่อนเข้ามานะครับส่วนอีกประมาณสิบสองวันนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเลื่อนเข้ามาเหมือนกันนะครับ จะทำให้ span เนี่ยเทคอนกรีตจอยทั้งสี่จอยเนี่ย น่าจะอยู่ที่ภายในเดือนธันวาคมนะครับถ้า ไม่มีหิมะตกจนเกินเหตุไม่มีลมแรงจนเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะเทคอนกรีตอะไรต่างๆ supply ของให้ทันได้ในเดือนนี้เลยนะครับ หมายถึงเดือน ธันวาคมเนี่ยเราจะสามารถเทคอนกรีต ทั้งสองด้านเชื่อมต่อสะพานได้สำเร็จหลังจากนั้นนะครับงาน stay cable ในเฟสที่สอง งาน stay cable ในเฟสที่สองก็คือ อีกทั้งหมดเก้าคู่นะครับ ทั้งหมด stay cable ทั้งหมดคือร้อยคือ สิบแปด ด้านละ สิบแปด นะครับ ซึ่งเฟสหนึ่งก็จะมีข้างละเก้าเฟสสองก็จะเฟสต่อไปข้างละเก้าทั้งหมด สิบแปด สิบแปด ก็คือ สามสิบหก stay cable นะครับ เราผ่านตรงจุดนี้มาด้วยความยากลำบากนะครับกว่าจะถึงตรงนี้ได้ ตั้งแต่ปลายเดือน ตุลาคมนะครับเราเริ่มติดตั้ง stay cable เส้นแรกจนถึงปลายเดือนพฤศจิกายนเราสามารถดึงสลิงครบทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่เวลาจะติดตั้ง stay cable นะครับ stay cable หนึ่ง strand จะเริ่มดึงแบบ Initial ไว้ก่อนที่สามตันนะครับ คือเริ่มดึง partial ไว้ที่สามตันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทำการติดตั้ง span ไปได้สักพักหนึ่งประมาณสัก สี่ห้า stay เขาจะเริ่มดึงหมายเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยนะครับให้ครบ สิบตันนะครับหลังจากนั้นก็จะไล่ใส่ stay ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ เก้าคู่หลังจากนั้นก็จะมาเริ่มดึงให้ครบ เส้นละสิบตันนะครับหมายถึงว่า strand หนึ่งเส้นดึงให้ดึงให้ถึงสิบตันนะครับถ้ามีสิบถ้ามีหนึ่งร้อยเส้นก็ หนึ่งพัน ตันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ครบ ทั้งหมดแล้วก็พร้อมจะยกในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เทียบท่าเข้ามาก่อนนะครับ เราก็เห็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับของ ทีมงานไทยที่เข้ามา สร้างสะพาน Storstrøm Bridge ที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ ผมได้มีโอกาสได้คุยหลากหลายมากเลยเกี่ยวกับเรื่องสะพานตัวนี้เนื่องจากเขาบอกว่าเมื่อสามปีแรกนะครับ สามปีแรกนั้นเริ่มตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้านะครับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสองพันยี่สิบสองนี่นะครับ งานไม่ก้าวหน้าเลยนะครับเพราะว่า กลุ่มคนที่ใช้งานก่อสร้างเป็นคนเดนมาร์กซึ่ง คนเดนมาร์กเนี่ยนะครับเขาบอกว่านิสัยไม่เหมาะกับงานก่อสร้างนะครับน่าจะเป็นพวกท่องเที่ยวซะมากกว่านะครับ เลยจำเป็นที่จะต้องหันหัวมาเอาคนทางเอเชียไปก่อสร้างก็คือคนไทยมาก่อนเลยแล้วตามด้วยพวกอินเดียนะครับก็ ก็ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่เขาก็เปรียบเทียบนะครับว่าคนไทยเนี่ย เก่งกว่าอินเดียอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า คนไทยนี่ทำงานได้เก่งและเร็วอันนี้เราไม่ขอพูดถึงงานในประเทศไทยนะครับเพราะว่าเราใช้งานของคนต่างชาติใหญ่เป็นพม่ากัน ทำให้เรา ได้คุณภาพของงานอาจจะไม่เต็มร้อย แล้วคนในชาติส่วนใหญ่ก็ไม่อยากทำงานในชาติตัวเองเพราะว่าได้รายได้ที่ไม่เหมาะสมหรือน้อยเลยอยากทำงานต่างประเทศนะครับมันเป็นเรื่องของ ธรรมชาตินะครับ ก็เหมือนกับปลาแซลมอนที่ต้องการกระโดดขึ้นไปหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆ นะครับ ครับผมเองก็ไม่ได้มีความรู้มากมายเกี่ยวกับงาน stay cable หรืองาน post tension เป็นแบบ specialist ซึ่งผมเองเป็นพวก general ในการก่อสร้างนะครับผมจะรู้เกือบทุกอย่างแต่ผมอาจจะรู้ไม่ลึกมากเพราะว่าผมเองไม่ได้ลงมือทำไม่ได้ลงมือไปดึงสลิงด้วยตัวเองนะครับแต่ผมเองเป็น engineer ซึ่งคอยดูเกี่ยวกับระบบ method หรือวิธีการบริหารงานขั้นตอนทำงานต่างๆนะครับผมเองก็ ก็ทราบตามหลักการของการบริหารงานนะครับ แล้วก็ ทั่วๆไปตั้งแต่งานโครงสร้างงาน formwork งานเหล็กเสริม งานเทคอนกรีต งาน post-tension นะครับ งาน erection ต่างๆ งานแทบทุกชนิดผมก็จะใส่ใจนะครับ ผมเป็นประเภททั่วๆไปไม่ได้อยู่บริษัท subcontract อย่างเช่นพวก subcontract งาน post-tension ก็จะมีบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับสลิง ก็ทำสลิงไปเลยแบบโอ้โหทั้งปีทั้งชาติก็งานสลิงนะครับ อันนี้ผมไม่ใช่ ผมเป็น main contractor ผมโชคดีมากที่ผมไม่เคยทำงานเป็น subcontractor ผมทำงานเป็น main contractor อยู่ตลอดเวลานะครับว่าอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ผมก็อยู่ main contractor ตลอดนะครับ ไม่เคยอยู่ subcontract นั่นทำให้ผมมีอารมณ์แบบ แบบเจ้าของงานนะครับผมจึงต้องใส่ใจนะกับงานแล้วก็ พิถีพิถันกับงานที่ทำนะครับ แล้วก็ดีใจมากที่ทำให้สะพานตรงนี้มันสำเร็จ เราด้นมาที่ประเทศเดนมาร์กด้วยความหนาวเย็นนะครับหนาวเย็นมากๆมันเป็นหนาวเย็นมันจะมีแดดออกแต่ก็หนาวนะครับหนาวมากๆเลย เรียกว่า อุณหภูมิ สี่ห้า องศาเนี่ยนะแต่แดดออกเนี่ยก็ยังเย็นนะครับถึงแม้ช่วงนี้หิมะจะไม่ตกนะครับ แต่มันตกไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือไงสักอย่าง ช่วงนี้หิมะก็ยังไม่มา แต่ไม่เป็นไรครับไม่มาก็ดีแล้ว อย่าเพิ่งมาเลย ผมก็หนาว ถามว่าจริงๆผมอยากเจอหิมะไหมผมไม่อยากเจอแล้วนะครับ ผมเจอบ้างก็ได้ในวันที่ผมไม่ได้ทำงานนะแต่ถ้าวันที่ทำงานผมไม่อยากเจอหิมะเลยมันทำให้ผมลำบากมากๆ เกี่ยวกับเรื่องระบบงาน safety ต่างๆ protection วัสดุของเราเนี่ยนะมันทำให้เราต้องเพิ่มงานขึ้นไปอีกเยอะเลยการงานในที่หนาวนี่มันลำบากมากนะครับ ลำบากมากจริงนะครับยุโรปเนี่ย ถ้าก่อสร้างอาจจะไม่ค่อยมีมากเหมือนกับประเทศไทย ประเทศไทยได้เกิดขึ้นเต็มประเทศเลย ไม่ว่าทางด่วนสะพานเต็มไปหมด แต่ยุโรปมีน้อยนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ้าวโอเค ก็มารายงานความก้าวหน้าของสะพาน Storstrøm Bridge ให้รับชมกันนะครับที่ประเทศไทย เราเองรู้แล้วว่าประเทศไทยมีเหตุการณ์อะไรน่าระทึกในวันนี้นะครับ วันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ